ท่ามกลางความเงียบเล็กๆในช่วง FIFA Day กลับมีกระแสฟุตบอลสโมสรครับที่แฟนบอลทั่วโลกเนี่ยพร้อมใจกันโพสต์ไปถึงเขา นั่นก็คืออังเดรโอนาน่านายทวารจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะแทร็บซอนสปอร์ครับทีมในตุรกีเนี่ยได้ here we go บรรลุข้อตกลงคว้าอังเดรโอนาน่าไปร่วมทีมแล้วด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลซึ่งเขานะครับจะได้รับเงินที่สูงขึ้นทั้งเรื่องของโครงสร้างค่าเหนื่อยเหมือนกับตอนที่เขาเนี่ยได้รับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงโบนัสและค่าลงนามสัญญาที่เพิ่มเข้าไปขอบสนาม Special Presented by HiluxRevoPrerunner HiluxRevo ดีลแรงประหยัดเหลือๆลดแรงต้องโปรแรงวันนี้ถึง 30 กันยายนนี้ แน่นอนเลยครับว่าแฟนๆปีศาจแดงเนี่ยรีบผลักไสไล่ส่งให้รีบย้ายทีมไปซะแต่แฟนๆอีก 19 ทีมที่เหลือครับกับเรียกร้องหวังให้โอนาน่าอยู่กับทีมต่อไปเอาจริงๆมันถือเป็นเรื่องตลกร้ายเลยนะครับเพราะในมุมหนึ่งของชีวิตเนี่ยวันที่เราต้องการความหวังกลับมีคนมาหัวเราะในวันที่เราต้องการแสงสว่างเหล่านั้นหากเป็นเราเจอจริงๆครับก็คงเจ็บปวดไม่น้อยเชื่อลึกๆเหลือเกินนะครับว่าโอนาน่าเนี่ยต้องการอยู่กับปีศาจแดงต่อไปเพราะเขาเองก็อยากแก้ไขความผิดพลาดที่เคยก่ออยากพิสูจน์ตัวเองสักตั้งประมาณว่ากูแม่งจะไม่มีอะไรดีเลยเหรอวะแต่ทีนี้ครับด้วยการมาของเซเน่ลัมเมนเนี่ยนายทวารรายใหม่ทำให้สถานะของอังเดรโอนาน่าเนี่ยอาจจะกลายเป็นมือ 3 ที่ปีศาจแดงรองจากอัลไทบายินดีเลยด้วยซ้ำครับเพราะว่าโอนาน่าเนี่ยสร้างความผิดพลาดไว้มากมายโดยตลอดการเฝ้าเสาของเขากับผีแดงนะครับ102 นัดเนี่ยเสียไปถึง 150 ประตูเก็บได้เพียงแค่ 24 คลีนชีทและนำมาซึ่งการเสียประตูอีก 18 ลูกสถิติย่ำแย่ขนาดนี้ครับแต่ทำไมแทร็บซอนสปอร์ยังเลือกไว้ใจในตัวของโอนาน่าทำไมถึงอยากคว้าตัวไปเฝ้าเสาบางทีครับอาจจะมาจาก3เหตุผลนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะครับข้อแรกครับสถิติที่ดีกว่าบายินดีหากเอาสถิติของโอนาน่านะครับมาเปรียบเทียบกับบายินดีเนี่ยนับตั้งแต่ซีซั่น 2023 ถึง 2024 กันแบบตรงๆ วัดกันแค่ 2 คนนี้นะครับต้องบอกว่าโอนาน่าเนี่ยยังทำได้ดีกว่าในหลายๆเรื่อง ที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากนี้นะครับคือสถิติของโอนาน่าเขาลงเล่นไปทั้งหมด 102 นัด อัตราการเซฟ 71.1% เซฟเฉลี่ยต่อ 90 นาทีครับ 3.03 ครั้ง การออกมาตัดบอลนอกกรอบเขตโทษครับเฉลี่ย 90 นาทีเนี่ยคือ 0.82 ครั้ง การป้องกันลูกครอสครับเฉลี่ย 90 นาทีอยู่ที่ 0.81 ครั้ง ความแม่นยำในการจ่ายบอลครับ 73% ความผิดพลาดในการนำไปเสียประตูเนี่ย 9 ครั้ง เซฟจุดโทษ 2 ครั้ง ส่วนสถิติของบายินดีครับเขาลงเล่นไป 16 นัด อัตราการเซฟเนี่ยอยู่ที่ 58.3% เซฟเฉลี่ยต่อ 90 นาทีครับ 2.47 ครั้ง การออกมาตัดบอลนอกกรอบเขตโทษครับเฉลี่ย 90 นาทีอยู่ที่ 1.12 ครั้ง การป้องกันลูกครอสเนี่ยเฉลี่ยต่อ 90 นาทีครับ 1 ครั้ง ความแม่นยำในการจ่ายบอลครับ 68.7% ความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตูครับ 3 ครั้ง และไม่เคยเสียจุดโทษได้เลยสักครั้ง โดยรวมแล้วครับโอนาน่าเนี่ยเด่นกว่าในเรื่องของการเซฟและการจ่ายบอลมีอัตราความผิดพลาดที่ต่ำกว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแบบเกมต่อเกม ส่วนบายินดีครับเด่นกว่าในบทบาทของสวีเปอร์กับการออกมาตัดบอลนอกกรอบเขตโทษและการรับมือกับลูกครอสตลอด 90 นาที แต่กระนั้นครับฤดูกาลเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เราก็ได้เห็นความผิดพลาดของบายินดีมาโดยตลอดกับการรับมือกับลูกเตะมุมเหมือนเดิม เช่นกันกับโอนาน่าครับก็ผิดพลาดทั้งการตัดบอลทั้งเรื่องของการเซฟจุดโทษ แต่ถ้าคุณได้เห็นสถิติแบบนี้ครับถ้าต้องเลือกระหว่างโอนาน่ากับบายินดีเนี่ยคุณจะเลือกใคร ประสบการณ์ที่ไม่เป็นรองใคร โอนาน่าครับลงเฝ้าเสาในลีกอาชีพมาแล้วทั้งหมดเกือบ 400 นัด ตั้งแต่ทีมสำรองของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลาน และเรื่อยยาวมาครับจนถึงทัพปีศาจแดง ตั้งแต่ยุคของเอริกเทนฮากและรูเบนอาโมริม นั่นหมายความว่าผู้รักษาประตูรายนี้เนี่ยผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชน ทั้งในเกมลีกระดับสูงของ 5 ลีกใหญ่ครับรวมไปถึงเวทีระดับนานาชาติ ทั้งในนามสโมสรและในนามทีมชาติ หากย้อนกลับไปดูสถิติการเฝ้าเสาของสมัยที่โอนาน่าเนี่ยอยู่กับอินเตอร์มิลานในซีซั่น 2022-2023 ก่อนที่เขานะครับจะย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดาเลย เสีย 24 ประตูจาก 24 นัด ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เฉลี่ยเสียนัดละ 1 ประตู ซึ่งมันอาจจะไม่ดีนักนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เพราะว่าโอนาน่าเนี่ยเก็บ clean sheet ได้ถึง 19 นัด รวมทุกรายการ มีสถิติเซฟป้องกันประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกดีที่สุดถึง 48 เซฟตลอด 13 นัดจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ตัดบอลจากลูกกลางอากาศครับได้ถึง 21 ครั้ง ดีที่สุดเป็นอันดับ 3 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและความแม่นยำในการผ่านบอลครับสูงถึง 79.62% โดยเขานะครับผ่านบอลสำเร็จ 405 ครั้งในศึก UCL อีกด้วย บางทีสถิติเหล่านี้ครับอาจทำให้แทร็บซอนสปอร์เนี่ยเชื่อว่ามันจะต้องเป็นดีลที่ดีเหมือนกับ HiluxRevo ที่กำลังมาดีลแรงครับประหยัดเหลือๆถ้าหากโอนาน่าเนี่ยเรียกฟอร์มเก่งเหมือนกับสมัยอยู่กับอินเตอร์มิลานกลับมาได้แล้วก็แน่นอนสนุกแน่ๆประเด็นสุดท้ายครับเป็นตัวสำรองเพื่อเป็นการให้เวลากับตัวเองการเป็นตัวสำรองครับอะไรมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละครับแต่ในแง่มุมหนึ่งครับมันอาจจะเป็นการให้เวลาตัวเองได้ทบทวนผลงานได้ทบทวนความผิดพลาดและได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆมากมายขึ้นจากข้างสนามพร้อมกับจะเป็นตัวกระตุ้นให้โอนาน่าเนี่ยต้องการกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งก็ได้เพราะการย้ายออกจากทีมครั้งนี้ครับมันคงจะดีที่สุดกับเขาแล้วในการลงสนามเพื่อพิสูจน์ตัวเองครั้นยังดื้ออยู่กับปีศาจแดงต่อไปก็มีแต่ก้นด้านครับและอาจจะหล่นไปเป็นมือ3ซึ่งเชื่อนะครับว่าเขาเนี่ยคงจะไม่พร้อมเสี่ยงเจอกับสถานการณ์แบบนั้นเนื่องจากปีหน้าครับมันมีฟุตบอลโลกปี 2026 ที่ประเทศสหรัฐอเมริการออยู่ดังนั้นครับด้วยเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดการที่แทร็บซอนสปอร์เนี่ยเตรียมดึงโอนาน่าไปเฝ้าเสาก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดทั้งกับตัวสโมสรและตัวนักเตะก็ได้ครับใครจะไปรู้เพราะอย่าลืมนะครับว่านักเตะส่วนใหญ่ที่ออกจากปีศาจแดงตอนนี้เนี่ยกำลังได้ดีทุกคนจากที่เคยเป็นตัวตลกในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมาก่อนนั่นเองครับขอบสนาม Special Presented by HiluxRevoPrerunner HiluxRevo ดีลแรงประหยัดเหลือๆลดแรงต้องโปรแรงวันนี้ถึง 30 กันยายนนี้